สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ แม่ใหญ่ลี่ศรีสะเกษก็จะพาท่านผู้ชม ไปออกเรือหาปลากันนะคะ <laughs> ก็ล่อเจ้าของเพิ่นอยู่จ้า ยายพันธุ์ของเฮานั่นเองนะคะ ยังไม่มานะจ๊ะ รอสักแป๊บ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 เดี๋ยวก็จะมาแล้ว เรือลำนี้นะคะ เรือลำนี้เราจะไปตกปลากันค่ะ เบิ่งแมงกะพรุน แมงกะพรุนแมงกะพรุนแมงกะพรุน สวยมากๆมาแล้ว ยายพันธุ์ของเราก็มาแล้ว ยายพันธุ์มาแล้วพี่น้องยายพันธุ์มาแล้ว ยายพันธุ์มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วยายพันธุ์ของเรามาแล้ว สวัสดีค่ะพี่นา
สวัสดีค่ะ
งสวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มาจะตกปลากันนะคะ มามามา
สวัสดีค่ะยายจันค่ะยายพันธุ์ของเราสวัสดีค่ะ ยายพันธุ์คนโกของเราก็มา เพื่อนพ่อใหญ่สุดหล่อหล่อมากๆเลย handsome man
ติ๊บเขา
Hello
เออก็ถึงว่าหิวว่าได้ก็จะอุ้มเอา
ติ๊กไอ้ของแม่ยายเอียนนั่นล่ะ
เอามันเนี่ยแอมก็มีกระติบเขาอ๋อมันมีสามก็เลยให้สองอันนี้เลย
มาเอาเบิงเบิงพุ่นนะห่อเข่ากระติบทอโพน
อันอูดได้อะ
พุ่นนะ ยังตอนยังบ่ลงตรงตางเต็มกระตรงกระตา
โอ้หนาว ปิดกับปิดขนมไปตะหัก
หมู่บ้าน เอาอันไรเขาที่บอกว่าจะถามยังเขาไปเก็บเก็บผักแล้วเขาก็เขาลมนะไอ้นิ้งหมู่บ้าน
เออกระติบขนม <laughs> ป๊าดจักสิกินอีหยังพี่น้องเอ้ยหลายอย่างหลายแนว
ของหวานก็มี ของหวานก็มีนั่น
ของหวานก็มีก้อยกุ้งก็มีพุ่นนะของหวานก็เต็ม
บ่นอะไรจ๊ะ
จักหยังเป็นหยังจักหยังเป็นหยังพุ่น บักอื้อเสื่อมก็มีข้าวเหนียวกับกองทอพ่น
หลายเขาอยู่เฮียน
นี่หลายกว่าอยู่เฮียนยังไงนี่ก็ป่นเห็ด
อืมปลาหมึกทอดหมู
ก้อยกุ้งปลาหมึกทอดหมูทอดปลาอบพุ่นนะ โอ้กระเดียกระดอกกระดอกกระเดาเอ้ยพุ่นนะยายพันธุ์ กินหมูมามหมูมามพุ่นกินแสบแต่ยายพันธุ์ล่ะแสบนัวคั่วยายพันธุ์พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ลาบหมูทอดไข่กุ้ง ผัดกะเพราโอ้ยบืดแนวกินแนวอยากเอาเอาเอาซ้ำนี่ละยายพันธุ์สีโมมนี่จากอีกละ
ว่า
เออ
ตามอยู่
เอ้ยอากาศดีอากาศดี โอ้ยยายพันธุ์สุดแดงเพื่อเบื่อ หอบกันตัง ว่าสิไปตกปลาก็เลยแวะเข้าป่าซะเกินหาเห็ด มวนมวนแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อ โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะอ่อนซ้อน คนสองสาวก็กำลัง มาค่าเซลฟี่อยู่ มาเด้อมาเด้อ มามามา
ไปไปไปเอาคุไป
เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ยจะเป็นงาม
ให้เขาถ่ายก่อน
เราคู่กันเพราะเราคู่กั
ให้เขาถ่ายก่อน ให้เราถ่ายก่อน
น
แต่เสร็จยังเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะตัดแล้วนะ
ตัดแล้วจ้าเพราะเราเกิดมาคู่กันอย่าตัดต่ำตัดสูงสูง
เราที่คอยกินเอาเสียห่อกับป้านี่
เบิ่งผลอุ้ย เพราะเราคู่กัน เห็ดกำลังออกออกงามๆเลย อ้าว
เอาใช่เหรอ
พากันมาเข้าป่าเห็ดเบิ่งพี่น้อง
นี่แหละช่วงช่วงนี้ทีนี้จะเห็นอันนี้เราออกนะ
เออ
เห็ดขาลาย
มันบ่มีหาไง
เออ ถ่ายรูปกันสนั่นฟันฟุดเนาะ
เก็บไป
กูถ่ายมึงถ่ายเอ้าถ่ายแล้วเก็บเก็บได้
เนี่ย
เอ้ยน้องพี่น้องนี่กระดอกทอโพด
โอ้ดอกเบลเลอร์เลยเป็นตาเป็นเรดาร์เลย
มันมีลูกไหมพี่นายมัน้พี่พี่เนี่ยพี่เลี่ยนมีลูกมันบ่
โอ ย อ้าวเบิ่งเบิ่งมีลูกมีเต่ามันบ่หาหา เอาเจ้าพัด หามีลูกมีเต่ามันบ่
เอาว่าได้แล้ว
เออ ผจญภัยในป่ากว้าง
ไปกินต่อ
เบิ่งพี่น้อง สองสามชีวิตผจญภัยในป่ากว้าง แต่ลิโตนสัตว์ <laughs> ตามล่าหาเห็ดครับ อิ้ว อย่างมัน